อีกตัวเรได้อีกตัวแล้วปลาดเดียวกันปลากังก็พอได้กินอยู่ได้อีกตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นตัวใหญ่ที่สุดปลาคอนบอกนี่ ก้ามานอยู่เด้ี่นะ,อะเอาไปต้มส้มกินเนาะว้าวได้อีกเดี๋ยวอีกได้อีกเต็มหลอดได้อีกเต็มหลอดอุ้ยดิสกลับเลยวะ <c oughs> จะบม่ได้เซอร์เนาะเอาออกแล้วก็จะกลับเหอนแล้วมันคําแล้วโอ้กระตุยใหญ่อยู่ได้นี่นะพ้า่องนิ้วเนาะเอ้าเอ้าเอาใส่นี่ไปไปโอ้โหตัวนี้ใหญ่โอ้ตัวนี้ใหญ่โอ้ย อันนี้ปลากรอนหรือปลากังปลาอว้าวปลากรดเอาไปต้มส้มกินเนาะพ่อแม่พี่นน้องโอ้โหดินดาวดาวดาวเลยอู้มันเกาะเลึกพเนอะ